สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เชฟแตงโม ออสเตรเลีย วันนี้ เรามาตาม คลิปเด็ดนะฮะ EP 3 วิถีชีวิตก่อสร้าง หรือง่ายๆก็ตอน 3 วันนี้เชฟเสนอเมนูอะไรบ้างครับ
นี่ หนึ่งปลาจระเม็ดครับหนึ่งปลาจระเม็ดทรงเครื่องครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวช่วยแปลนะครับ ฟังบ่ออกครับฟังบ่ออกแปลเบาอีว่าแปลว่าอีหยังวะนี่
หนึ่งปลาจระเม็ดทรงเครื่องครับ
ผมฟังภาษาอีสานบ่ออกครับ
หนึ่งปลาจระเม็ดทรงเครื่องครับ
โอ้ <laughs> นึกว่าแล้ว
ต้มแซ่บหัวปลาครับ
อ๋อต้มแซ่บหัวปลา
ครับ
ว้าเมนูนี้นี่ข้องใจอยู่ในเมนูนี้ นึ่งปลาจระเม็ด
ครับ
หัวตะไคร้พ่อนี่แหละครับ อันนี้ก็ น้ำต้มยำ สมตายบ่เอาเรื่อง สุดเท่านั้นครับ ความแซ่บ ผู้ใส่เสพแตงโม เฮ็ดกับข้าวแซ่บครับ ขาดเธอไปนี่เบิดเลยครับ วิถีก่อสร้าง คือสิอดมีคลิป เมนูเชฟอาหารแปลกๆมานี่ ห้วยไดไอเบิ่งนะพุ่นน่ะไดไอเพิ่นน่ะบ่เว้ย นำมือนำแสงไดไอไปทางไหนวะ สวัสดีครับ อันนี้เชฟต้อมนะครับ
ครับผม
มือไดไอ ประจำวิถีก่อสร้าง
เสือเสือหน่อยเสือ
วันนี้ย่างเสือ สุดเท่านั้นเสือตอนนี้พระท่านได้ตายนะครับ เสืออยู่ในกรงอยู่พระท่านเอามาฆ่า
<laughs>
รอสักครู่กีไฟก่อนครับ อันนี้เชฟต้อมนะฮะ ขาดสองลูกยีไปนี่ แย่ครับ วิถีชีวิตก็สร้าง บรรยากาศครับ ตอนนี้กำลัง อูควนใส่กันครับ <laughs> ภาษาปากีสว่าไดไอ <laughs> บรรยากาศรอบๆนะฮะ กับข้าวก็อร่อย อันประเด็นสำคัญนี่เคอร์ฟิวกับฟิวท่านแล้ว เคอร์ฟิวบ่ได้เคอร์ฟิวในยุคสงครามนี่ เคอร์ฟิวในยุคโควิด แอลกอฮอล์ขาครับ เขาบอกว่าใส่หน้ากากก็ช่วยได้นิดนึง แต่ถ้าแอลกอฮอล์กรวกที่คอ อันนี้บ่กรวกซื่อๆได้กลืนพร้อมมันเนาะ ล้างฮอดกระเพาะพุ่นนะมันบ่เป็นโควิดหรอกครับ ตอนนี้ก็ ดูบริเวณรอบๆเนาะ โอ้ยเด็กหน่อยมา เหยียบตัวนี้ เอาครับ เอา ดูฝีมือบั้งผัก สุดยอดนะครับ เชฟแตงโม มือเช้า มือเที่ยง มือแลง ตอนเที่ยงเมนูมื้อเที่ยงอะไรนะครับมื้อเที่ยง
ปลาดุกผัดชาครับ
ปลาดุกผัดฉ่านะครับ
ต้มฟักมะนาวดอง
ต้มฟักมะนาวดอง
ไม่อยากโดนโกงตอนฟัง
ครับ
ขาไก่
เพลงแบบนี้ใช่ไหม งั้นจะรออะไรแค่แชร์หนึ่งเพลงก็รับ
มันลำแต่
VIP ไปเลย1วัน ฟังเพลงเพลินไม่มีโฆษณากั้น
นู่นนะครับอันนี้คือกรงนะครับกรงเสืออยู่ข้างในครับเสือนั่งอยู่ข้างใน
ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้
ยังไม่ได้เอามาฆ่า
สำหรับคนที่ไม่ได้สมัคร VIP เท่านั้นนะ
เดี๋ยวฆ่าเสือแล้วก็จะลงไปอยู่ที่สู่เตากับเชฟต้อมนะฮะตอนนี้กำลังก่อไฟอยู่ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศวิถีก่อสร้างนะฮะ ชงกับแก้ม ชงกับข้าวมื้อเย็นนะฮะ ลูกเมียอยู่บ้านนะครับแยกกันอยู่เพราะว่าไปไหนไม่ได้ครับ ไปไม่ได้เลย โดนกักตัว
โทรศัพท์ดังหลายรอบขนาดนี้แต่เวลาดีมี
บรรยากาศรอบๆที่ทำการนะครับอันนี้ก็ทำรั้วไปแล้วนะฮะ โครงการที่3ครับกำลังจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ ทำรั้วไปก่อนนะครับอันนั้นโครงการ2ที่เราเห็นนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้ก็ทำรั้ว นู่นนะครับลูกสาวเชฟต้อมโทรมา แอลกอฮอล์ล้างคอจังหน่อย โควิดสิได้ตาย แบ้ บรรยากาศ นี่แหละครับเมื่อแรกนี่ก็สินอนนี่แหละครับเพราะว่าติดอันเคอร์ฟิวไปบ่ได้ ก็เลยตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์กัน <laughs> เอ้ยตั้งด่านโควิด เชฟต้อง คนกินเหล้าเป็นก็ต้องทำกับข้าวอร่อยครับ ลองหลับตาดูเอ้ยไม่ใช่ลองลืมตาดูนะครับว่านี่ปิดไฟให้มันมืดนะครับเหมือนอยู่ในบาร์นะครับ บ่ได้เช็คแต่โซดาอัดใส่แบบซีดซาด เอ้าไปใส่ละ เชฟ
เสียงกันเดี๋ยวคนมาหลัก
<laughs> มีราคาครับอลูมิเนียม <laughs> ดูนะครับซูมเลยครับซูมดูเบิ่งแน่ ปลาเรียมเมืองหนาขนาดตายแล้วมันยังหาเหลืองนี่แน่เมืองหนาเสย นี่แหละครับ ขั้วห้องก็อยู่ซื้อนี่ เชฟก็มีอยู่2คนนี่แหละ คันขาดเพิ่นไปนี่อดตายครับ เมื่อไรจะฆ่าเสือครับเชฟต้อม เมื่อไรจะฆ่าเสือครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยววิดีโอเราก็สัก6 นาทีกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ จะมาฆ่าเสืออีกทีนะครับ แล้วพบกันนะครับ